เราได้รับความเสียหายจากคดีไปแล้ว คือเราอยากให้เขาเข้ามารับผิดชอบส่วนที่เขากล่าวหาเรา กล่าวหาเราว่าเราไปขโมยของเขาทั้งๆที่เราไม่ได้ขโมยเนี่ยครับ
เราทำเราเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมา
เท้าความ พี่เท้า
ขโมยเพชรไปวิ่ง
ครับ
วิ่ง
ราวเพชรเขา ทั้งๆที่ ช่วงที่เพชรเขาหายเราก็อยู่ที่นครพนม เราก็ให้หมอไปหาหมอ ฉีดยงฉีดยาให้ที่นครพนมอยู่
เราไม่เอา
แล้วเขาก็กล่าวหาเราว่าเราไปขโมยเพชร ไปชี้ตัวเราว่าเราเป็นขโมยส่งตำรวจตำรวจจับดำเนินคดี แล้วก็มันมีค่าเสียหายเกิดขึ้นในการต่อสู้คดี คือคดีเราจบแล้วเราจะฟ้องกลับเขา
คือตอนนี้พี่หลุดจากอ่าข้อกล่าวหาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คดีนี้มันประมาณปีปี
วันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกศูนย์
อืม
ที่เขามาจับผม คือผมผมอยากให้เป็นคดีตัวอย่างหมดเลยครับเขาติดคุกติดตาราง แล้วไม่ต้องเยียวยาไม่ต้องชดใช้อะไรเขาอ่ะ คือผมอยากให้ศาล ตัดสินออกมามาเลยว่าถ้าทำแบบนี้มันผิดแบบนี้ต้องติดคุกต้อง ติดตารางขนาดนี้ให้รู้กำหนดโทษไปเลย คือคือเราอยากเจอประเทศนี้มากกว่า ตัวอย่างของบ้านเราเลย คนอื่นเขาจะได้ไม่ไม่กล้าไป ชี้ตัวใครมั่วๆ
แล้วเอ่อทางทางอ่าที่พี่ ได้ เรียกร้องค่าเสียหายการเยียวยาที่พี่โดน อ่าจองจำอยู่ในระยะเวลา
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนอ่ะพี่ลองเล่าว่าว่าพี่
เจ็ด เขาเขาเรียกค่าเสียหายเราสิบห้าล้านเราก็อยากเรียกคืนเขาสิบห้าล้าน
แล้วคนนี้เขาให้เยียวยาเท่าไหร่อะไรยังไงครับพี่
ถ้าไม่มีก็ไปคุยกันเลยได้
คือวันนี้ไปคุยกับที่ศาลแล้วก็จะให้แค่ห้าหมื่นเนี่ยก็บอกไงทนายเราก่อน <laughs> ถ้าค่าห้าหมื่นเราก็ไม่เอาอยู่แล้วเราก็ปล่อยให้เป็น เป็นคดีความกันไปอีก
อืม
ให้ ให้สู้กันจนถึงว่า ให้ศาลตัดสินเลยว่าคดีแล้วทำผิดประเภทนี้จะได้รับโทษแบบไหน ครับ
แต่เรื่องหนี้สินไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เรื่องนี้สินก็เอาไว้ก่อน
ไม่ต้องพูดถึงทำงานใช้หนี้เข้าไป
แล้วพี่คดีเนี้ยพี่ได้รับความเป็นธรรมจากใครมีหน่วยงานใดช่วยเหลือบ้างครับ
คือหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือก็ก็ไม่นะมีหลายหน่วยงานครับมีทั้งกระทรวงยุติธรรมหน่วยงาน ดี เอส ไอ ที่เข้าไปหาหลักฐาน แล้วก็เพื่อนบ้านที่รู้จักกับผมเข้ามาเป็นพยานให้ผมที่ศาล
อืม
เรื่องดีอะไรก็ลงไปหาหลักฐานที่บ้าน เอาเครื่องจับเท็จไปจับผมที่เรือนจำไปตรวจ ถ้าไม่ได้หน่วยงานทางนี้ใดก็ ผมว่าผมสองคนผัวเมียนี่คงไม่มีทางสู้ก็ได้ เราเรามันมีแต่ตัวอยู่แล้วอ่ะ เราเงินทองเราก็ไม่มีในการสู้คดี พอเรามาเจอแบบนี้ลูกก็กำลังเรียน ปีหน้าก็จะเข้ามหาลัยแล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหน ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ติดกันเป็นเป็นพันวันมาตั้งแต่โน่นเลย ยิ่งมาช่วงช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้อีกค้าขายก็ไม่ดี